สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เฟ่ยหลงคนเดิมนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาในหัวข้อที่ว่ามาดูซิว่าคนในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไพ่จะบอกอะไรกับเขาบ้าง การงานการเงินโชคลาภความรักมีวี่แววไหม คนในแต่ละประจำวันเกิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาดูวันแรกอันนี้อาจารย์ให้เป็นประจำวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ไพ่ทุกใบผ่านการสับและสุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ใบแรกละกันเป็นไพ่ประจำวันจันทร์ ไพ่ประจำวันจันทร์นะคะได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะไพ่5ถ้วยเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมคะไพ่5ถ้วยนะบ่งบอกถึงช่วงเวลาของความผิดหวัง เสียใจนะเสียใจกับความผิดพลาดสุขภาพจิตไม่ค่อยดีใช่ไหมช่วงนี้ไม่รู้มีอะไรกระทบกระทั่งจิตใจหรือเปล่านะเพราะเป็นไพ่ที่แบบ ถ้วยเนี่ยมีการคว่ำไปถึง3ถ้วยตั้งอยู่แค่2ถ้วยแปลว่ามีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจหรือไม่สมใจอย่างที่คิดไว้อยู่ คอหักกันเลยทีเดียวนะไพ่คนที่เกิดวันจันทร์นะ มีเรื่องที่ทำให้หมดกำลังใจอยู่บ้าง นี่คือความหมายของไพ่ในเรื่องของการงานอาจารย์เจาะจงให้นะในเรื่องของการงานค่อนข้างนิ่งน่าเบื่อทำอะไรก็ ไม่เป็นอย่างที่คิด อาจจะกำลังเครียดหรือไม่สบายใจในสถานการณ์บางอย่างอยู่ แต่เราเองก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้นะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานใครที่กำลังคาดหวังอะไรที่แบบเยอะแยะมากมายคนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้นะคนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรแต่ว่าพดุงใจตัวเองไว้ให้ดีความผิดหวังที่เข้ามาไม่ทำให้เราถึงขั้นกลับไปต่อไม่ได้หรอกนะ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง เพราะว่ามันเริ่มต้นด้วยการเป็นไพ่แห่งความผิดหวังเนี่ยการเงินมันก็เลยเป็นที่ไม่เป็นดั่งใจที่หวังไว้สักเท่าไหร่นะเงินที่คิดว่าจะได้ก็ยังไม่ได้คนที่คิดว่าจะทำธุรกิจร่วมด้วยก็มีการคาดเคลื่อนยังไม่แบบตกลงปลงชิ้นกันตามที่คุยไว้อะไรนะเหมือนกำลังหมดหนทางนะจัดการปัญหาเรื่องเงินรู้สึกท้อไม่รู้จะหาทางออกยังไงเนี่ยวันจันทร์เป็นอย่างนี้มีตรงกับใครบ้างใครที่เป็นวันจันทร์นะใครที่เกิดวันจันทร์กำลังเจอสถานการณ์อย่างนี้อยู่พิมพ์บอกอาจารย์หน่อยอยากให้อาจารย์ช่วยทักหาอาจารย์ได้ในไลน์นะพิมพ์มาได้นะ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างเรื่องของความรักถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างกังวลใจนะกังวลใจกับความสัมพันธ์นะใครที่มีคู่แล้วก็ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อย take care กันสักเท่าไหร่ หรืออาจมีปัญหาที่ทำให้เกิดความเครียดได้กังวลใจในความรักไม่ค่อยมีความสุขคิดไว้นะอย่างที่เราคิดไว้อาจจะวาดฝันความสัมพันธ์เราไว้อย่างดีแต่ว่าเราหรือคนรักก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราคิดไว้ อาจจะมีการเสียใจอยู่บ้างนะในเรื่องของสุขภาพปวดหัวปวดศีรษะปวดคอปวดต้นคออะไรเงี้ยเป็นอาการเล็กน้อยแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เรื่องสุดท้ายของวันจันทร์เป็นเรื่องของการให้โชค โอ้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไม่มีโชคนะไม่ต้องเล่นหวยเดี๋ยวเสียเงินฟรี โชคลาภไม่โดดเด่นต้องกระตือรือร้นในการทำงานอาจจะได้มีเงินมากขึ้นต้องใช้แรงใช้การทำงานนี่แหละแต่ว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่คาดหวังไว้จะไม่ได้สมใจนักก็ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตเฉยๆนะคนวันจันทร์นะคะเดี๋ยวไปต่อไปไปดูคนวันอังคารกันบ้าง ดูคนวันอังคาร คนวันอังคารเป็นไพ่ Three of Pentacles เป็นไพ่ Three of Pentacles นะเป็นไพ่สามเหรียญไพ่สามเหรียญเนี่ยความหมายโดยรวมก็คือเป็นช่วงเวลาของการวางแผนนะใครกำลังวางไว้ว่าจะทำอะไรมีสิ่งที่คิดไว้ว่าจะทำอะไรหรือเปล่าวางแผนธุรกิจนะเพื่อที่จะเติบโตก้าวหน้าทุ่มเทมุมานะกับมันมานานแล้วนะเพื่อที่จะสร้างผลงานบางคนทำงานประจำอยู่เนี่ยมีความตั้งใจอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือว่าอยากจะได้เงินเดือนเพิ่มนะ <laughs> ปลายปีแล้วใครอยากได้โบนัสใครอยากได้เงินเดือนเพิ่มเนี่ยคนวันอังคารมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมาก เป็นดั่งใจที่คิดไว้ในคนวันอังคารมีแนวโน้มมากการงานช่วงนี้บอกว่ามีโชคเรื่องงานต้องบอกเลยว่าคนนี้มีโชคเรื่องงานนะคนวันอังคารสมัครงานได้งานเจรจาเรื่องงานก็สำเร็จคนค้าขายก็ลูกค้าก็เข้ามามากอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว พยายามใช้มือให้เต็มที่ก็พอบอกเลยว่าคนวันอังคารนะมือจะพาให้ได้ทรัพย์นะมือจะพาให้ได้ทรัพย์ เรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษเงินแบบฟลุกๆนะยิ้มออกแน่นอนมีโชคเรื่องการเงินด้วย เงินค่านายหน้าใครทำนายหน้าเนี่ยค่าคอมมิชชั่นจะสูง สิ่งที่คิดไว้คนค้าขายยอดจะพุ่งกระฉูดเลยนับเงินแทบไม่ทันเลยคนวันอังคารโอ๊ยใครก็ได้เกาะคนวันอังคารไว้ให้ดีนะใครมีคนวันอังคารไว้ใกล้ตัวเนี่ย อ่ะความรัก โอ้ความรักยังไปได้ดียังรักกันดีมีการพบปะพูดคุยกันตลอดนะมีปัญหาอะไรมีปัญหาอยู่บ้างแหละเนี่ยยังเห็นปัญหาอยู่แต่ว่าก็ผ่านการพูดคุยเคลียร์ปรับ กันได้ก่อนที่เหตุการณ์มันจะบานปลายต้องบอกว่าคนวันอังคารนะถ้าหากมีอะไรที่อยู่ในใจ กับคนที่เรารักมีอะไรแต่พูดไม่ได้คิดว่าพูดไปแล้วเขาก็คงไม่ฟังหรอกหรือว่าพูดไปแล้วก็เหมือนเดิมแก้ไขไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ลองพูดกันใหม่ต้องใช้สติเจรจาพูดกันใหม่มีสิทธิ์มีแนวโน้มจะสำเร็จนะ สุขภาพร่างกายค่อนข้างแข็งแรงวางแผนดูแลยีให้ดีกว่าเดิมเพราะว่าถือว่ามีโชคได้หลายๆเรื่องเลย ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภจะได้จากการพูดคุย เรื่องโชคลาภเจรจาเนี่ยมาจากการพูดคุยเลยฝีมือด้านเจรจาเนี่ยถ้ายิ่งพูดยิ่งคุยกับใครเยอะๆเนี่ยเงินจะมาเพราะปากนะคนวันอังคารถือว่าโชคดีอ่ะต่อไปไปดูคนวันพุธ อาจารย์มาเร็วไปเร็วนะฝากติดตามอาจารย์เฟ่ยหลงช่องใหม่ด้วยวันพุธนี่ วันพุธเลยค่ะเป็นไพ่สามไม้เท้านะคนวันพุธได้ไพ่สามไม้เท้านะคะเป็นไพ่ในเรื่องของการติดต่อประสานงานการวางแผนอนาคตรอผลลัพธ์ความก้าวหน้ามีไม้เท้าคอยค้ำยันแปลว่าก็ไม่ธรรมดาเป็นคนที่คิดการไกลมีเป้าหมายมองอนาคตไว้ชัดเจนคนวันพุธเป็นคนที่วางแผนใครกำลังก็ตามที่กำลังวางแผนในช่วงนี้ใครที่กำลังอยากเห็นธุรกิจเป้าหมายนั้นไปต่อนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเรื่องความเฮงเนี่ยถ้าคนเราไม่เก่งต้องพึ่งความเฮงเข้าไว้นะอ่ะอันนี้เรื่องการงานเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนธุรกิจการขยายงานขยายธุรกิจการแตกยอดความคิดเนี่ยคนวันพุธนะ การตั้งเป้าหมายจะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้กำไรหากมีหุ้นส่วนก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีโอ้โห การทำงานร่วมกันก็จะเกิดการสามัคคี ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากนะ เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับคนวันพุธเลย เรื่องการเงินบอกเลยว่าการติดต่อจะได้ติดต่อจากแดนไกล มีใครมีแนวโน้มหรือยังมองไม่เห็นนะ มันจะมาโดยที่ไม่รู้ตัวนะ จะได้เงินจากการติดต่อพูดคุยนะ ได้เงินจากแดนไกล ใครที่กำลังตัดสินใจทำงานบางอย่าง เพื่อให้ได้รายได้ที่มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้สำเร็จแน่นอน นะคะ วันพุธนะ ในเรื่องของความรักเนี่ย คนโสดอาจจะมีการพูดคุยกับใครบางคนอยู่นะ เดี๋ยวมีคนเข้ามารอการตัดสินใจว่าจะไปต่อไม่ไปต่ออะไรเงี้ย หรือจะยุติหรืออะไรเงี้ยก็ตามแต่ มันจะได้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้น ส่วนคนมีคู่เนี่ยมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะ รักกันอาจจะรักกันทางไกล เป็นความรักทางไกลนะ อยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันสักเท่าไหร่ บางคนก็อาจจะถอดใจนะ ชั่งใจว่าจะคบต่อไปดีไหม อาจจะเกิดความลังเลในความสัมพันธ์ หรือว่ามีการฉุกคิดนิดนึงในความสัมพันธ์ อันเนี้ยจะมีการพูดคุยกับคนรักมากขึ้น มีการพูดคุยเพื่อตกลงกันว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ ส่วนคนโสดก็จะคุยต่อ จะพัฒนาความสัมพันธ์หรืออาจจะไม่ไปต่อเนี่ย ก็จะได้เกิดการพูดคุยกับคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพุธจากไพ่ใบนี้แข็งแรง ถ้าดูแลตัวเองให้ดีเนี่ย ก็จะดีมากขึ้น ถือว่าเป็นคน ค่อนข้างโชคดีเลยนะ ในเรื่องของโชคลาภ โอ้ โชคลาภรับมาจากแดนไกลเท่านั้นเห็นชัดเจนนะ คนที่เกิดวันพุธนะ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ให้รู้ไปเลยว่าตัวเองจะได้เงินจากแดนไกล หากไม่รู้ว่าจะมาหนทางไหนเนี่ย ให้คุยกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดนต่างประเทศไว้จะได้เงินจากที่อื่นนะ อันนี้คนที่เกิดวันพุธไปดูคนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้าง คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันพฤหัสนะ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม นั่งอยู่บนบัลลังก์ มือข้างหนึ่งทำไมชี้ตาช่างถือตาช่างใช่ไหมเนี่ย มือข้างหนึ่งถือตาช่าง มือข้างหนึ่งถือดาบอยู่ เป็นไพ่แห่งความยุติธรรม ความเสมอภาค ความเที่ยงธรรมนะ การแก้ปัญหาด้วยเหตุผล เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้การตัดสินใจ โอ้ ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเลย ในเรื่องของการงานทุ่มเทกับงานมากนะคะ และให้ความมั่นคง ได้รับการยอมรับนับถือมากเลยนะ คนที่เกิดวันพฤหัส การงานจะมั่นคง เติบโต มีการทำข้อตกลง เซ็นสัญญานะ กำลังจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง รับราชการก้าวหน้ามาก คนนี้นะ ถือว่าถ้าทำงานที่มียศมีตำแหน่งจะได้รับการเลื่อนขั้นอย่างดี คนที่เกิดวันพฤหัสนะ การเงินมั่นคง รายได้ดี ได้เงินจากการทุ่มเทการงาน ได้เงินจาก โอ้ ถ้าเป็นทนายความเนี่ย การฟ้องร้องคดีความจะเข้ามาให้ทำเยอะนิดนึง แต่เงินก็เข้านะ เงินก็เข้า มีความสามารถในการจัดการเรื่องเงินได้ดีด้วยนะ คนเกิดวันพฤหัสเนี่ย สมดุลแล้วก็ลงค่อนข้างลงตัว ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะ เรื่องความรักสำหรับคนโสดนี่มีคนเข้ามาให้พิจารณาอยู่นะ แต่ว่าตัวเองยังไม่ถูกใจ ยังมุ่งมั่นเรื่องการงาน เน้นเรื่องงานเป็นหลักนะเราเนี่ยจะคิดเรื่องงานเยอะที่สุดนะ คนวันพฤหัสเนี่ย ถ้าไม่เจอคนที่ใช่เนี่ยก็จะไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าสำหรับคนมีคู่เนี่ยงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็จะบ้างานตรงนี้ต้องหาจุดลงตัวในเรื่องของความรักนะ ต้องมีการปรับปรุงเรียนรู้ใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปนะ คนวันพฤหัสต้องเตือนตัวเองด้วย สุขภาพร่างกายนี้ต้องระวังเรื่องของโรคเครียดนะ ออฟฟิศซินโดรมเป็นหลัก แต่ก็แข็งแรงดีไม่ได้มีปัญหาเจ็บป่วยอะไรรุนแรง โชคลาภจะมาจากการทำงานหนักนะช่วงนี้ก็เลยบ้างานนิดนึงนะไพ่บอกแบบนี้นะคะไปดูคนวันศุกร์กันบ้างไปดูคนวันศุกร์ ไพ่ประจำวันศุกร์นะได้ไพ่ Queen of Pentacles Queen of Pentacles ผู้หญิงที่ร่ำรวยมีอำนาจมีทรัพย์มีความสามารถในการบริหารจัดการหาเงินเก่งมีรสนิยมสูงเด่นมากในเรื่องของการค้าขายเรื่องของธุรกิจโอ้เกาะคนวันศุกร์ไว้หน่อยช่วงนี้ใครรู้จักคนวันศุกร์เกาะเขาไว้หน่อยนะ เกาะคนวันศุกร์ร่ำรวยในเรื่องของการงานเนี่ยคนวันศุกร์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ เราสามารถจัดการการงานธุรกิจต่างๆได้ดีมีประสิทธิภาพนะ ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะได้พบผู้หญิงที่คอยมาช่วยเหลือคอยประสานงานหรือสนับสนุนในการคุยเรื่องงานให้เราสำเร็จไปลุล่วงด้วยดีนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะได้ช่วยเหลือตัวเองและสำเร็จจากน้ำมือของคุณเพราะ ถือเป็นผู้หญิงที่รวยมากรวยความรู้รวยเพื่อนรวยเพื่อนฝูงรวย connection โอ้รวยทรัพย์สมบัติเลยแหละคนนี้นะ คนที่เกิดวันศุกร์นี้นะ กำลังจะมาการเงินถือว่าเป็นสัญญาณในการบ่งบอกว่าสภาวะการเงินของคุณจะดีขึ้นที่ผ่านมาใครที่เกิดวันศุกร์การเงินไม่ค่อยดีตอนนี้ใครกังวลใจได้เลยนะ หาเงินได้มากขึ้นเงินคล่องตัวมากขึ้น นะคุณจะพบว่าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถช่วยเหลือคุณได้แปลว่าคนวันศุกร์จะได้โชคกับผู้หญิงนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยผู้หญิงจะคอยให้โชคให้ลาภ ในเรื่องของความรักนะถ้าเป็นผู้ชายนะอาจจะได้เจอผู้หญิงที่เก่งนะเก่งในเรื่องของธุรกิจหาเงินเก่งถ้าจะจีบใครนะ ถ้าจะจีบต้องจีบแล้วเงินต้องถึงนะต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเลี้ยงดูเขาได้เราเปย์เขาได้นะคนที่จะไปจีบเนี่ย ส่วนผู้หญิงนะที่ได้ไพ่ใบนี้นะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่มุ่งมั่นหาเงินหางานอย่างเดียวคิดถึงแต่ความมั่งคั่งมั่นคงเท่านั้น เรื่องของสุขภาพสำหรับคนวันศุกร์แข็งแรงนะแข็งแรงแต่ว่าแนะนำให้หาเวลาออกกำลังกายหน่อยนะจะดีขึ้น เพราะทำงานเยอะเงินเยอะนะพักผ่อนบ้างคลายเครียดบ้างนะโชคลาภนะจะมาจากการค้าขายการทำธุรกิจนะคนวันศุกร์ถ้าทำธุรกรรมเกี่ยวกับผู้หญิงหรืออะไรก็ตามมันโลกโชคลาภกำลังจะมาเงินกำลังจะดีเลยแหละนะ นี่ถือว่าดีโอ้เกาะหลายวันอยู่นะคนวันจันทร์นี้ถ้ารู้จักใครที่เกิดวันอังคารนะวันพุธนะวันศุกร์เนี่ยเกาะเขาไว้เลย <laughs> ถือว่าดีนะอ่ะ ไปดูสำหรับคนที่เกิด วันเสาร์บ้าง ไพ่วันเสาร์เดี๋ยวเปิดไพ่วันอาทิตย์เลยไพ่วันอาทิตย์โอ้ไพ่วันเสาร์อยากดูยังไพ่วันอาทิตย์ยังไม่เปิดแล้วกันนะดูไพ่วันเสาร์ก่อน ไพ่วันเสาร์เป็นไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบเนี่ยความหมายโดยรวมพูดถึงสถานการณ์ที่ไม่ค่อยไว้วางใจระวังจะโดนหลอกนะ คนวันเสาร์โดนเอาเปรียบได้ถ้าเจอคนเห็นแก่ตัวต้องให้มีไหวพริบเอาตัวรอดหน่อยการงานเนี่ยทำหลายอย่างต้องจัดการดีๆระวังการทำงานที่ทำงานไม่ทันนะคนวันเสาร์ไฟลนตูดเนี่ยระวังดีๆนะเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบได้ต้องรู้ทันเขาหน่อยการเงินก็ต้องระวังมีคนจะมาแอบ หวังผลประโยชน์จากเราอยู่เอาเปรียบเราอยู่โดนโกงได้โดนหลอกได้ ลงทุนอะไรใช้จ่ายอะไรต้องให้รอบคอบนะคนวันเสาร์นี้เตือนนะใครมาเห็น คลิปของอาจารย์เนี่ย ในเรื่องความรักหากเป็นคนโสดนะได้ไพ่ใบนี้คนวันเสาร์นะจะมีคนรักต้องวางแผนต้องตื้อหน่อยนะอยากมีคนรักเนี่ยอยากมีคนรักอยากมีแฟนเขาต้องตื้อหน่อยพยายามเอาชนะใจเขาได้ด้วยเล่ห์เหลี่ยมบ้าง แต่ก็ระวังโดนหลอกเหมือนเดิมนะคนมีคู่ต้องระวังว่าถ้าเรารักเขาปันใจให้เขาเยอะเนี่ยต้องสร้างสีสันนิดนึงสร้างความตื่นเต้นในความสัมพันธ์บ้างเพื่อไม่ให้คนรักเราไปสนใจคนอื่นโอ้เป็นไพ่เจ็ดดาบที่ ถือว่าหนักพอสมควร <laughs> แต่ก็ระวังนั่นแหละถ้าระวังใครจะมาหลอกเราเอาได้นะ สุขภาพนะมีปัญหาเรื่องปวดขาปวดบ่าต้นคอเนี่ย ระวังนิดนึงจากการทำงาน โชคลาภยังไม่โดดเด่นนะระวังจะเสียเงินมากกว่าจากการเสี่ยงโชคอันนี้อย่าพักไปก่อนเลยคนวันเสาร์นะอ่ะสุดท้ายไปดูคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ เห็นชัดเจนไหมคนวันอาทิตย์ไพ่ใบสุดท้ายของวันนี้คนวันอาทิตย์ความหมายโดยรวมก็คือเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ชีวิตต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามักจะมีเหตุให้เสียทรัพย์อาจจะส่งผลกระทบถึงด้าน ชีวิตและด้านอื่นๆเลยคนวันอาทิตย์เนี่ย มาดูการงานกันบ้างไพ่ใบนี้นะจะบ่งบอกกับคนวันอาทิตย์คือจะเจออุปสรรคมากนะต้องใช้ความอดทนใช้สติปัญญาพยายามมองหาหนทางเอาตัวรอดให้ได้หน่อยนะลูกนะหากไม่ยอมแพ้จะพยายามมุ่งมั่นเนี่ยก็จะเอาตัวรอดได้สำหรับคนวันอาทิตย์ สู้นิดนึงนะสู้เขาสู้เขา การเงินเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่รายจ่ายอยู่รอบตัวแต่ว่า ให้เราวางแผนเรื่องของการเงินให้ดีนะสำหรับคนวันอาทิตย์วางแผนให้รัดกุมเก็บเงินสำรองไว้ดีเก็บเงินไว้บ้างนะลูกถ้าใช้จ่ายหมดเดี๋ยวพอถึงคราวฉุกเฉินมันจะมีเหตุทำให้เราต้องจับจ่ายไอ้สิ่งที่มันนึกไม่ถึงมีค่าใช้จ่ายที่แบบมาโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ยมาเยอะ ในเรื่องของความรักนะจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่บ้างอยู่ห่างไกลคนรักรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยสนใจนะน้อยเนื้อต่ำใจนะควรจะพยายามเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอย่าคิดมากไป เพราะว่าเรามีเรื่องให้คิดเยอะมากเลยอย่าพยายามคิดมากในเรื่องนี้นะลูก เรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยนะเกี่ยวกับขากับเข่ากับข้อเท้านะอันนี้คนวันอาทิตย์ระวังโชคลาภยังไม่ได้โดดเด่นอะไรนะอาจจะหาโอกาสทำบุญนะให้ทานตามกำลังทรัพย์เพื่อสร้างกำลังแรงใจให้มีพลังสู้ต่อนะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะอาจารย์ก็อวยพรทุกๆวันเลยหากใครอยากดูดวงเจาะจงนะที่ไม่ใช่แค่การเปิดไพ่รวมไปถึงการดูกราฟชีวิตด้วยเนี่ย สามารถทักหาอาจารย์ได้ในช่องทางการติดต่อที่อาจารย์ให้ไว้เลยดูเจาะจงนะ1ชั่วโมงเต็มนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนฝากติดตามอาจารย์เฟ่ยหลงด้วยนะช่องใหม่จ้า โอเคค่ะสวัสดีค่ะ